สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่องสาระพันไม้นะครับ จะพาเพื่อนๆมา ชำต้นฟ้าทะลายโจรนะครับ นี่ครับเพื่อนอันนี้ผมได้กิ่ง ฟ้าทะลายโจรมากิ่งนี้นะครับ กิ่งเริ่ม มีอายุแล้วนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะเอามาชำนะครับ ลงดินนะครับง่ายๆเลยครับ การชำฟ้าทะลายโจรนะครับเดี๋ยวนี้แทบทุกบ้านต้องมีนะครับฟ้าทะลายโจรนะครับว่า เอาไว้ป้องกันโควิดนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เป็นยารักษาโรคโควิดนะครับ ที่กำลังระบาดอยู่ในตอนนี้เลยนะครับ วิธีการไม่ยากครับเพื่อนๆ เพื่อนๆได้กิ่งมาแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อน โอเคครับสมมติกิ่งนี้นะครับเพื่อน นะครับเพื่อนได้กิ่งมาแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ตัดเป็นท่อนๆเลยนะครับ ประมาณ1 คืบ ครับนะครับเพื่อนๆดูครับ ประมาณ1 คืบนะครับเป็นตัดเลยนะครับ ตัดเฉียงๆนะครับ ประมาณ1 คืบแล้วเพื่อนๆนี่ครับ แล้วก็ริด นะครับริดใบอ่อนออกเลยนะครับ เพื่อนให้เขาแตกใหม่ นะครับนี่ครับ รีบออกเลยนะครับเพื่อน นี่ครับ ให้เขาแตกใหม่ครับเพื่อนนี่ครับ นี่ครับเพื่อน เนี่ยใบเนี่ยริบทิ้งเลยนะครับ ไม่เอานะครับเพื่อน นะครับ เพื่อนก็แกะไว้ประมาณ1 คืบนะครับเพื่อน สังเกตว่าเนี่ยเพื่อนเนี่ยเขาจะมีรากออก เห็นไหมตรงนี้ก็นี่ตรงนี้ก็รากก็แทงออกมาตรงนี้เลยมันก็ติดง่ายครับฟ้าทะลายโจรเนี่ย แค่ชำดินก็ติดแล้วเพื่อนครับนี่ครับ นี่เพื่อนตัดเลยนะครับ เนี่ย เพื่อนเห็นไหมครับ เนี่ยประมาณนี้ครับกิ่งนะครับเพื่อน นี่ครับ นี่ครับเพื่อนดูครับ เนี่ยสังเกตว่าผมจะริบใบออกหมดเลยนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ การคายน้ำครับเพื่อนก็คือริบใบออก เนี่ยเขาเหลือให้นิดเดียวก็พอนะเพื่อนเนี่ย แบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ชำลงดินครับเพื่อนนี่นะครับ เนี่ยนี่คือกิ่งของฟ้าทะลายโจรนะครับชำไม่ยากครับเพื่อน เพื่อนก็เจาะรูตรงดินนะครับ เจาะรูตรงดินนะครับก็เสียบแล้วก็กด ให้แน่นครับเพื่อน แค่นี้ครับ นี่เพื่อน กดให้แน่นเลยนะครับ เนี่ยกดดูให้แน่นครับเพื่อนนี่ครับ นะครับเพื่อน เจาะรูครับเพื่อนเจาะรูให้เขานะครับ ถ้ามาถึงเจาะรูใช่ไหมครับถ้าเราแทงลงไปเลยเนี่ยราก ก้านเขาอาจจะช้ำเลยเนี่ยก้านเขาอาจจะช้ำแล้วรากจะไม่ออก นะครับเวลาเพื่อนๆกดลงไปในดินเลยเนี่ย ก้านเขาอ่อนครับแล้วรากเขาจะไม่ออกนะครับเนี่ยมันมีรากเลยครับ เดี๋ยวเขาออกตรงข้อเลยครับรากครับเพื่อนๆแล้วแทงยอดอ่อนออกตรงแถวๆนี้ครับ แล้วก็ใส่ลงไปในดินครับ ใส่แล้วกดแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อน นี่ครับ นี่ครับตัดเลยไปนะครับเพื่อน นี่ครับเพื่อน แล้วก็ตัดแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆครับริบ ใบอ่อนเขาออกเลยนะครับ เหลือเฉพาะก้านพอครับเพื่อน นี่ครับแค่นี้ครับเพื่อนก็แทงลงไปในดิน ที่เราเตรียมไว้นะครับ แค่นี้ครับเพื่อน นี่เห็นไหมครับผมก็ชำไปนี้แล้วครับ เพื่อนสังเกตเห็นไหมครับแค่นี้ครับ นะครับชำลงไปก็กดให้ดินให้แน่นครับไม่ ในร่องมีอากาศนะครับเสร็จแล้วเราก็รดน้ำครับเพื่อน รดน้ำครับรดน้ำให้เขา ให้พอชุ่มนะครับ แค่นี้ครับเพื่อนรดน้ำเสร็จแล้ว เอาไปไว้ในร่มลำไรนะครับเพื่อนอย่าเอาไปไว้กลางแดดนะถ้ากลางแดดเนี่ยเขาจะไม่ออกรากนะครับเพราะว่าเขาจะเหี่ยวตายนะครับ ให้เราไปวางไว้ในร่มลำไรครับเพื่อน ประมาณสัก เดือนกว่านะครับ ไม่เกิน2 เดือนนะครับเขาก็จะออกต้นอ่อน นะครับออกต้นออก กิ่งออกก้านแล้วก็เป็นพุ่มสวยงามครับก็กลายเป็นฟ้าทะลายโจร ต้นใหม่นะครับพร้อมที่จะ นำไปเป็นยารักษา โรคโควิดได้แล้วนะครับเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูกันครับผ่านไปประมาณ เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันครับว่า2 เดือน จะเป็นยังไงครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ผ่านไป ประมาณ2 เดือนนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ อันนี้ที่กิ่งที่ชำไว้ก็จะแตก กิ่งแตกก้านแตกต้นออกมาสวยๆแบบนี้เพื่อนๆนะครับเนี่ย นะครับ อันนี้นี่ ฟ้าทะลายโจรนี่ปลูกประมาณ4 เดือนนะครับถึงจะนำใบนำ กิ่งของต้นของเขาเนี่ยไปใช้ เป็นยารักษาโรคโควิดได้นะครับต้องรอให้เขาโตกว่านี้เป็นประมาณ4 เดือนครับเพื่อนครับอันนี้ได้2 เดือนครับโตแล้วครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับเนี่ย ชำง่ายมากครับใครมีฟ้าทะลายโจรที่บ้านก็ ชำลงดินนะครับเพื่อนติดง่ายครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้ช่อง สาระพันไม้ด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ นะครับอยากให้เพื่อนๆไปชำฟ้าทะลายโจรที่บ้านนะครับตอนนี้ต้องมีแล้วครับเพื่อนๆยุคนี้นะครับยุคโควิดกำลังระบาดครับเพื่อนครับ เป็นทางเลือกของเพื่อนอีกทางนึงครับ